สงสัยยาจะดีขึ้นมั้งฉีดแล้วใบมันไม่ลายเราต้องฉีดบ่อยไงอาทิตย์ละครั้งประหยัดประหยัดยาแล้วมานี่เหลือเดือนละสองครั้ง
เดือนเดือนละสองครั้ง
ก็ไม่มีเนี่ยมองแล้วแตกใบดีใบใหญ่เนี่ยกิ่งหอยใบใหญ่ใบหนา
ป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาแมกมากับลาวามาผสมยาฆ่าแมลงฉีดทุเรียนเป็นยังไงบ้างครับ
เออดีขึ้นเยอะสงสัยยาจะดีขึ้นมั้งฉีดแล้วใบมันไม่ไม่ปลูกใบมันไม่ลาย
โอ้ใบใหญ่นะใบยาวดีนะ
เออใบยาวใบใหญ่เนี่ย เนี่ยใบมันสะอาดดีใช่ไหมถ้าหากมีเราก็ต้องฉีดอีกเนี่ยนะแตกใบดีใบใหญ่เนี่ยถ้าเราฉีดยาธรรมดานะ
ครับ
แตกอย่างน้อยสามใบ พอใบที่สี่มันก็จะปล่อยแล้วมันก็จะหงอย
อืม ครับ อืมครับ
แต่เราพอฉีดนี่ใช่ไหมใบมันจะย่อยเลยกิ่งย่อยหมดทั้งนั้น กิ่งหอยใบใหญ่ใบหนาก่อนก็เพี้ยจักจันลาแป้งเพี้ยควายเพี้ยหอมมีหมดเราต้องฉีดบ่อยไงอาทิตย์ละครั้ง
แล้วเอาแมกมาลาวามาผสมยาฆ่าแมลงเป็นยังไงมั่งทีนี้
แล้วมานี่เหลือเดือนละสองครั้ง
เดือนเดือนละสองครั้งเพียเป็นไงมั่ง
ก็ไม่มีเนี่ยมองแล้ว น่าดูน่าดีนะใบไม่ลาย
เมื่อก่อนมันมีตามใบเต็มเลยเหรอ
โอ้ตายใบเขาไม่ให้ดูเนี่ยเขาต้องผิดตายใบดูแบบนี้เนี่ยเพี้ยดำเพี้ยลายเนี่ยมันจะลายหมดเลยเนี่ยใบเนี่ย ถ้าคนไม่สังเกตจะไม่รู้นะต้องคนสังเกตถึงจะรู้ว่าใต้ใบเนี่ยเป็นอะไรเพี้ยมันจะสุกอยู่ใต้ใบอย่างนี้
อืม
เราดูแล้วมันไม่มีเราก็เออชะดะ
เมื่อก่อนเนี้ยต้นต้นสวยอย่างนี้ไหมใบสวยอย่างนี้ไหมเมื่อก่อนเนี้ย
ใบมันจะลายไงเราจะดูใต้ใบมันจะเป็นจุดสีเหลืองเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ไงเรียกอะ
อ๋อเมื่อก่อนนี่ที่มีเพี้ยลงอะนะ
เออเออเนี่ยใบมันจะเป็นแบบนี้เนี่ย
อ๋อเป็นจุด
อ่าเขาเรียกลาสนิมเนี่ย
อ๋อเป็นราสนิมด้วย
พอเรา อ่าเนี่ยพอเราฉีดจะเริ่มจะหายไปเนี่ย
ใช้เวลานานไหมกว่าจะหายเนี่ย
นี่จะฉีดไปสามครั้งสามครั้งแล้วใบมันสะอาด
แล้วเอาแมกมากับลาวามาใช้นี่ประหยัดกว่าเก่าไหมหรือว่าต้นทุนเพิ่มขึ้นกว่าเก่า
ก็ต้องประหยัดตรงที่เราไม่ต้องฉีดมากไง มาเราต้องฉีดเดือนละสี่ครั้ง
เมื่อก่อนเนี่ยนะ
บางทีไม่ทันด้วยเดือนบางทีถึงห้าครั้งด้วยนะเพราะใบไม่ดีอ่ะใบไม่ดีแล้วก็ฉีดซ้ำฉีดสากนั่นแหละ
เออ ตอนนี้ไม่ต้องฉีดบ่อย
ไม่ต้องฉีดบ่อยประหยัดประหยัดยาดีกว่าเราไม่ต้องฉีดบ่อยแล้วใบเขาก็เรียกว่ากว้างขึ้นดีขึ้นใช่ไหมเนี่ยใบมันจะเขียวแล้วมองไปใบเป็นมันเลย
เหรอ
เออ
เมื่อก่อนไม่มันอย่างนี้ด้วยใบ
ไม่ไม่มัน ก็มองสวนข้างๆเขาที่ชี้ให้ดู
อืม
<laughs> ให้เปรียบเทียบเอา
อ๋อดูเอาเองเนาะ
เออดูเองต้องบอกแล้ว <laughs> วังตะโนด
<laughs> วังตะโนดอำเภอ
นายอาม
นายอามเนาะ